ล่น PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดเป็น Ultra HD กับแท็บเล็ตราคา 5,600 ครับ กับเจ้าตัว Xiaomi Pad 5 ในปี 2024 ผมที่พีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ นี่ครับ เป็น Android เวอร์ชัน13 ครับ ปัจจุบันนะครับผมในปี 2024 ล่าสุดผมที่พีอัปเดตก็คือเวอร์ชัน13 วันนี้ผมพี่จะมาเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดเป็น Ultra HDR ให้เลยครับผมในการเล่นเกมครับ ขอเกม PUBG นะครับผมเข้าไปเลย ตอนนี้แรม6 จิก ROM 128นะผมตัวชิปใช้ตัว Snapdragon 860 นะผมตัวนี้ลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos ครับ มาดูว่าผมในการจับความร้อนผมก่อนเริ่มเล่นเกมเนาะยิงนะครับผมให้ดูเลย ยิงครับกลางๆ 30 องศาผมกับอุณหภูมิของเครื่องณปัจจุบันก่อนเราเล่นเกมครับผมแบตครับผมตอนนี้อยู่ที่ 41% มาดูครับผมพี่ผมทำการตั้งค่าให้ดูนะครับว่ามันสามารถตั้งค่าได้เท่าไหร่ผมหลายคนถามมาเยอะมากว่าในการตั้งค่าปรับได้อะไรบ้างครับเลื่อนไหลผมสามารถปรับสูงสุดได้ของตัว frame rate สุดยอดจริงครับ แล้วก็สมดุลครับปรับได้ตัวสูงสุด SD ปรับได้สูงสุดได้ frame rate HDR HD ครับปรับเป็นคำว่าสูงสุดได้ผมวันนี้พี่จะขอปรับสูงสุดเป็น Ultra HDR กับแท็บเล็ตราคา 5,600 บาทครับ ซึ่งพีสั่งซื้อมาตามลิงก์ที่พีแนบผมบอกเลยว่าช่วงโปรโมชั่นวันที่ 15 ทุกวันที่ 25 หรือว่าวันที่เป็นเลขคู่กับเดือนครับ เช่น 2 เดือน 2 3 เดือน 3 4 เดือน 4 5 เดือน 5 วันที่ 6 เดือน 6 วันที่ 7 เดือน 7เนี่ยผมเพื่อนๆต้องไปกดโค้ดนะครับผมแล้วก็กดสั่งซื้อส่วนมากพี่จะกดโค้ดแล้วผมไว้แล้ววันล่วงหน้าครับแล้วพี่จะไปสั่งซื้อช่วงประมาณสักประมาณ6 ทุ่มครับจะได้ราคาแบบพีครับผมบอกเลยว่าราคาไม่เกิน 6,000 ครับตีมกลมให้แล้วกันครับ 6,100 ผมว่า2ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับผม นี่ครับวันนี้พีปรับให้ดูอีกครั้งนี่ครับปรับให้แบบนี้เลยนี่กราฟิกครับปรับเป็น อันนี้ครับ Ultra HDR ครับกดตกลงปุ๊บทุกอย่างครับพีปรับเป็นสูงสุดเลยนี่ครับเป็นโหมดคลาสสิกครับ นี่ครับ ความไว gyro ก็มีผมสามารถเปิดได้นะครับผม gyro พี่ก็จะเปิดไว้ให้นะครับผม นี่ปึ๊บ ครับมันจะสามารถปรับเห็นไหมครับว่าสีสันของหน้าจอมีความสวยงามมากครับทัชดีมากครับหน้าจอตัวนี้เป็น11 11 นิ้วเป็นแบบ 2K นะครับผมถ้า refresh จริงๆก็คือ 120 เฮิร์ตซ์แต่ตัวเกมผมถ้าปรับประมาณนี้ก็อาจจะอยู่ที่แบบไม่ได้เกิน 60 เฟรมนะครับ ขอเข้าเกมนะครับผม บางทีผมพีเล่นไม่เก่งนะครับผม แต่วันนี้พี่มาทดสอบให้ดูว่าเป็นไงบ้างกับการปรับสูงสุดเป็น Ultra HDR ผมสำหรับตัว PUBG Mobile เนาะ แต่ปรับกลางๆครับบอกเลยว่าปรับเป็น HD แล้วปรับ frame rate สูงสุดนี้เล่นสบายหายห่วงครับ ถ้าเล่นขนาดนี้ได้อะถือว่าที่อื่นสบายครับนี่ครับมันกำลังดาวน์โหลดข้อมูลครับ บอกเลยว่ามันลื่นมากโหลื่นจริง ดูครับความ smooth คือปรับเป็น Ultra HDR นะครับผม คือ ping ก็คือดีมากครับ อันนี้พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับ นี่ครับ มาดูครับต้นไม้ใบหญ้า สีสันโคตรสวยอ่ะ
I got the triple elimination medal.
โหลำโพงดีมาก แบบไม่อวยนะครับ ดูครับ พี่ขอปัดให้ดูเลยว่ามันลื่นจริง ลำโพงของตัว Xiaomi Pad 5 ไว้ใจได้ครับ เพราะว่าเป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos ครับ เป็นแบบ 4 ตัวครับ นี่ครับ 4 ตัว 1 2 3 4 ครับ เตรียมพร้อมครับตอนนี้ เราจะตุยนะครับผมตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้ อันนี้ก็นี่ทดสอบเครื่องมาแล้วกันเนาะ เพราะว่าหลายคนก็เล่นเก่งแน่นอนครับผมพีอาจเล่นไม่เก่งเพราะว่าพีก็ทดสอบเครื่องส่วนมากเนาะแต่เอาตรงว่าพีเล่น PUBG มาหลายเครื่องหลายสมาร์ทโฟน ก็รู้สึกว่าตัวแท็บเล็ตตัวนี้ก็ถือว่าอันดับที่ดีแหละผมเล่นแท็บเล็ตเป็นแท็บเล็ตที่ดีแล้วแหละเล่นเกมตัว PUBG Mobile ปรับสูงสุดได้ขนาดนี้อ่ะดูครับการปัดแล้วการ touch ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ อันนี้ขาตั้งแท็บเล็ตผมที่พีซื้อมาราคา100กว่าบาทครับผมเผื่อหลายคนอยากไปตั้งแท็บเล็ตก็เดี๋ยวพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิป วิดีโอผมเพราะว่าบางทีพี่บอก
Head toward this point. I'm out.
เฉยๆอ่ะคนก็ถามว่า
Need ammo. I'm out.
ลิงก์ อยู่ไหนชี้
Need ammo.
เป้าไหนเดี๋ยวแนบให้ผมเราตรงว่าพี่แนบให้เลย
Head toward this point. Let's go.
ไปกดตามซื้อเลยครับ มันจะมีหลายแบบอยู่แต่มันก็ใกล้เคียงกันครับถือว่าใช้งานได้ดี คือมันทัดดีมากแล้วการท้องฟ้าผม skin tone ของท้องฟ้าไว้ใจได้เลยครับผม ดีจริงครับปึ๊บเห็นไหมครับผมเงาต่างแล้วก็ค่าสีต่างๆครับผมมันทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับหายห่วงครับปึ๊บภาพโคตรสวยอ่ะบอกตรงว่าตาเห็นตอนนี้คือภาพแบบมันสวยงามมาก
I need attachments.
ทัดดีจริงครับ confirm เลยทัดดีมากดูครับว่ามันทัดดีขนาดไหนครับ
Watch out.
ดูครับยิงดูการกดครับ แล้ว gyro ครับผมอันนี้ gyro นะนี่ครับพี่จะออกให้ดูเลยครับผมขาตั้งออกเลยว่าจะทดสอบ gyro ให้ดูด้วยนี่ครับอันนี้ gyro ครับผมก็ถือว่าโอเคมากครับเอาตรงว่า gyro ดีนะ ผมว่า skin tone ของตัวหน้าจอออกมากับเกมนี้ คือมันสุดยอดจริงครับ อันนี้เราอยู่นอก โอ้ยเราอยู่ในอยู่เนาะ ในวง ตอนนี้เราก็ฟาร์มครับผม เหมือนว่าตรงฟาร์มนี้ก็ เฮ้ยมีคน โอ้ ลำโพงเสียงโคตรดีอ่ะ ลำโพงมันเสียงดีมาก มันดีจริงนะ <laughs> เอาตรงมันดีจริง แบบโหทัดดีมากเลยอ่ะ ดูครับ โอ้มันแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ
Marked a location. Search for vehicles.
นี่ครับ
Marked a location.
มันแบบ โอ้โหแบบ คือแบบถ้าพีแบบ ถ้าคนเล่นเกม PUBG Mobile ผมว่าเป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกมดี มาก
Let's go.
แค่ CPU ก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วครับผม บอกเลย ตอนนี้เราก็ไปกับเพื่อนครับผมตอนนี้ ตอนนี้แบตครับผมก็ก่อนเริ่มเล่นนะผมแบตอยู่ที่ 40% ครับผมหลังจากเล่นมาก็ลดไป 1% แล้วครับ ประมาณลดไป 1-2% แล้วกันครับ ตีง่ายๆครับผม อันนี้คือปรับสูงสุดเป็น Ultra นะครับผม HD หรือว่า Ultra HDR นะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มครับผม คือชอบนะ ตัวแท็บเล็ตที่หน้าจอใหญ่ครับ มันจะสามารถมองได้เห็นศัตรูได้อย่างชัดเจน แล้วแบบสีจอของภาพ <laughs> มันสวยจริงนะเอาตรงๆเพื่อนๆมันสวยจริง แล้วมันก็ทัชดีมาก ทัชลื่นด้วย ไม่มีคนมาเราไปช่วย เราไป ตุยเย่ด้วยกันครับผมตอนนี้ มาดูครับผม อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันเนาะ เห็นไหมครับผมต้นไม้ใบหญ้ามันออกมาได้อย่างดีมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันแบบ ภาพสวยมาก
Let's go!
ตอนนี้เราก็ฟาร์มครับ แล้วนี่ไจโรผมดูไจโรครับ ไจโรคือแบบนิ่งดีมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าไจโรคือดีจริง ครับผม คือแบบว้าวมันลื่นมากเลยอ่ะ ดูครับดู ดูครับ นี่ครับภาพดีจริงครับ นี่ครับ เราสรรหานะผมตอนนี้ คือแบบมันทัชดีมาก โห เป็นแท็บเล็ตที่ทัชดีจริงครับบอกเลย
Let's go!
Let's go.
ควันเราออกครับ คือเอฟเฟกต์อ่ะ คือมันดีจริงนะ เอาตรง ดูครับ
Our vehicle is smoking.
<laughs> เนี่ยผมก็เล่นไปประมาณสัก 10 นาที แบตก็ลดลงไปประมาณสัก เฮ้ย 4% 5% ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบตอึดอยู่นะครับผม ถ้าเล่นปรับสูงสุดได้ขนาดนี้อ่ะ แล้วก็ความร้อนผมจะดูว่าความร้อนเท่าไหร่นะ นี่ครับ ขึ้นไปประมาณสัก 1-2 องศา ก็ถือว่าดีนะผมสำหรับพีอ่ะ โห เป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกม PUBG คือดีมากครับ แล้วก็ตัวไจโรผมบอกเลยว่าไจโรคือดีมาก เห็นไหมครับผม มันนิ่งมากครับในการปรับ ครับ เราก็ดูครับผม เห็นไหมว่า เฮ้ย มันโอเคมากเลยนะ เอาตรงครับ ขนาดพีเล่นไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะผม ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกม ROV confirm เลยว่าดีจริงครับ จัดการความร้อนก็ถือว่าดีมากครับ ขอชื่นชมกับตัวนี้เลยเล่นเกม PUBG confirm จากพีเองเลยว่าตัว Xiaomi Pad 5 เล่นได้อย่างดีจริงครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ